วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาดูรีวิวปืนพกคู่แมกกาซีนตามสัญญาที่บอกกับคุณผู้ชมเอาไว้ว่าถ้าไลค์ถึง สามหมื่น ผมจะมาเล่นให้ดู ก็ปรากฏว่าตอนนี้ไลค์มันเกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห ผมนี่ปรบมือให้เลย ปรบทีเดียวพอนะ เจ็บมือ <laughs> ก็สำหรับเจ้าปืนพกคู่แมกกาซีนเนี่ย เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันก่อน มันก็คือเจ้า ยู เอส พี นั่นแหละ เนี่ยรหัสมันคือ USP สอง ก็ USP สอง กระบอกนั่นแหละนะครับ ตรงตัว ไม่ได้มีอะไรมาก
Okay.
ความแรงก็เท่าเดิมเลย แค่มันถือสองมือ ยิงตัวเนี่ยมันจะอยู่ที่นัดละ ยี่สิบ อันนี้คือคนไม่มีเกราะนะ ยิงตัว ยี่สิบ ส่วนยิงหัวก็นัดละ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ความแรงเท่ากับ ยู เอส พี ปกติเป๊ะๆแรงเท่าเดิมเพิ่มเติมคือมันยิงรัวขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าจะเอาไปเทียบกับลูกโม่คู่เนี่ย มันเทียบกันไม่ได้เลย ลูกโม่คู่นี่ดีกว่าเห็นเห็น เพราะความแรงคนละเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบยิงให้ดู อุ้ย ไม่ได้ ต้องยิงตัว อันนี้มันติดแขน นี่ ยิงตัวนัดละ สามสิบหก แต่ถ้ายิงหัว นัดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แรงต่างกันเกือบ สอง เท่าเลยนะครับ เนี่ย ก็ไม่เป็นไร ถึงวันนี้เราจะรีวิวปืนที่ความแรงไม่เท่าปืนลูกโม่คู่ แต่ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดละกันนะครับ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ แต่ ยู เอส พี คู่เนี่ยก็มีข้อดีอยู่นะครับ คือราคามันถูก เริ่มเกมมาเนี่ยเราซื้อได้เลย มันแค่ ห้าร้อย เท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นโม่คู่อ่ะ มัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เกมที่สองถึงจะซื้อได้ ก็ถึงมันจะยิงเบากว่าครึ่งหนึ่ง แต่ราคามันก็ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเช่นกันนะครับ ดีเสียคนละอย่าง มาลุยกันดีกว่า ถึงความแรงมันจะต่างกัน แต่ถ้าเรายิงติดหัวเนี่ยเราก็ชนะได้เหมือนกันนะครับ ลุยกันเลย เกมแรกเราก็วิ่งเข้าใส่อ่ะ จอห์นวิกมาละจ้า วันนี้จอห์นวิกเพิ่งอาบน้ำเสร็จวิ่งออกมาดึงหัวล้มไปหนึ่ง เฮ้ย ผู้สาว แปะหัว โอ้โห เพื่อน นายนี่ช่างเป็นวีรบุรุษนัดสุดท้ายจริงๆ ยิงจะแตกอยู่แล้วติดหัวไปแปะหนึ่งโดนเพื่อน เป็นวีรบุรุษนัดสุดท้าย อุ้ยหัวแตก นอนอดัม นอนอดัมโดดลงมา แถวบ้านเรียกว่าแตกกลางอากาศ อ้าว หมดแล้วเหรอ กำลังมันเลย กำลังจะเฉิดฉายเลย ยู เอส พี คู่ ความแรงเท่ากับ ยู เอส พี แบบเดิมแต่มันยิงรัวกว่าเยอะนะครับยิงรัวกว่ามากเลยแหละ กระโดดเข้าไปยิงเนี่ยปุ้ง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  แตกทันทีหมายถึงผมเนี่ยแตกทันที พอละมุกนี้เล่นบ่อยแล้วเดี๋ยวคนดูจะเบื่อ คนดูผมนี่ก็น่ารักมากนะขอกี่ไลค์ได้ตลอดไม่รู้คลิปนี้จะได้สักกี่ไลค์นะครับก็กดตามใจแล้วกัน <laughs> ไลค์เยอะมีผลต่อการลงคลิปบ่อยๆนะครับ มาครับเกมที่สอง เราจะแซงด้วยคะแนน สองศูนย์ หรือไม่จังหวะนี้เจอนอนอดัมด้านหน้าวิ่งเข้าไป ดึงหัวแต่ติดตัวโอ้โหเพื่อนแย่งอีกแล้ว เฮ้ยด้านหน้าผู้สาวหุยแตกกลางอากาศอีกแล้ว อีกหนึ่งคนจังหวะนี้ หัวแตก คนหนึ่งแตกที่พื้นคนหนึ่งแตกกลางอากาศถ้าเรายิงติดหัวยังไงก็ตายนะครับสองนัดนัดละหนึ่งร้อยสิบนี่ก็เหลือๆอันนี้คือคนที่ไม่มีหมวกนะ นะเพื่อนแย่งยิงแล้วยังจะมายืนมองอีกโธ่ไม่ได้แล้วผมต้องทำพิธี เต้นเสริมดวงชะตาซะหน่อยละ <laughs> เอางงดิงง เขามีแต่สวดมนต์เสริมดวงชะตาอันนี้เต้นเสริมดวงชะตาเอาฤกษ์เอาชัย จังหวะนี้ครับพอหนุ่มจอห์นวิกวิ่งขึ้นไปด้วยชุดอาบน้ำคู่ใจและดึงหัวติดตัวดึงหัวสองแปะ ดึงหัวสามแปะและตัวสุดท้ายดึงอือหือ ไอ้เพื่อนเลิฟแย่งตลอดเลย ตีนี้ค่อนข้างจะเป็นงานนะ ผมแทบไม่ได้ยิงเลยกำลังดึงหัวมันๆนะเขาวิ่งโถมกันอย่างเดียวอะไรแย่งยิงแล้วยังมาต่อยอีกแม่ จิตใจทำด้วยอะไรหมอนี่ ก็สำหรับปืนพกคู่ทั้งสองแบบเนี่ยมันจะสุ่มขายใน สี่ วี สี่ นะครับมันจะไม่ได้มาทุกเกมนะอันนี้ต้องแล้วแต่ดวงด้วยบางเกมอาจจะเจอโม่บางเกมอาจจะเจอ ยู เอส พี เอ้า
Oh, baby.
ทำไมทำงี้อ่ะเพื่อนโอ้โห กลัวไม่ได้แย่งใช่ไหมเอาไอ้วอลอัดหน้าเฉยมาดิแข่งกันหน่อยไหมล่ะเกมนี้ใครคิวเยอะจังหวะนี้ นอนหมวย นอนหมวยล้มหนึ่งโอ้ยนอนอดัม นอนอดัม sniper ล้มสองเสร็จพี่ละไอ้น้องอีกสองคนอยู่ไหนชอบแย่งนะใช่ไหมเอาเรียบร้อยไปหนึ่งตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายพี่ขอนะน้อง แย่งมาแย่งกลับไม่โกง ก็ประมาณนี้ครับ ยู เอส พี คู่โดยรวมแล้วยิงดีกว่ากระบอกเดียวเยอะเลย จริงๆก็ยิงดีทั้งสองแบบแหละทั้งโม่คู่และ ยู เอส พี คู่นะครับ ถ้าสุ่มไปเจอเกมไหนมีขายเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อมาใช้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Yeah. That tutu shit, man. Hey, Lee.
I can leave the crib, can't leave my house without that fire. I done been through shit, but I made my way, I paid the price.
I done paid the price.
Gotta get this shit, wanted this shit for my whole life. Can't sell my soul, I'm way too real, got too much pride.
Got too much pride.
Had to go count me them blues, roll me the gas and I slide. Big shit, new bread, big moves.
Big moves.
You can't walk a mile in my size. Your brody a chicken like Popeye. We get up and get it on my side.
Popeye. My side.
Growing up, I was shown no love, so I'm not afraid to die.
I've been working all night and day, work nine to five and I broke down the eight. I just need to find a way, gotta raise my seed, I ain't dying today. Fuck nigga, get out the way. You ain't tryna eat, I'ma come down your plate. Fuck nigga, we ain't high, we hanging. Nigga want some, it's mine, get made. Gotta feed my child, my baby.
Mine made.
Lay your ass down if you try to take me. I'd smoke a pound a day if I could. Sometimes wanna fly away.
Wanna fly away.
Henny, it got me faded. Been through shit you can't cry away.
Can't cry away.
Born in Helltown to raise, and I'm ten toes down to my dying day. Nine, seven, eight, child, I'm crazy. I don't care about what you got to say.
You got to say.
Smoking got me paranoid. Gotta keep that fire.